ไปแล้วนะครับโอ้โหสัมภาระ อันนี้ครับทีมงานแล้วนะครับหนันกิจรถดูนะครับป๋าชาติสั่งลุยครับ อ๋อ ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ มากันแล้วมากันแล้ว โอ้ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับทีมงานเรา <laughs> ลำวงนะครับวันนี้ <laughs> ดูนะครับทีมงานเรายาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ บ้านอ้อยนะทุกปีนะวันที่14นะสงกรานต์นะก็จะมีประมาณอย่างนี้แหละ จะมีลำวง ก็ญาติพี่น้องไปมาหาสู่กันเที่ยวกันนี่นะครับโอ้ครับ เสียบ้านน้ำโค้งนะ <laughs> มาแล้วมาแล้วโอ้ชุดใหญ่ของเราเนี่ยชุดใหญ่ <laughs> อันนี้ ไปเที่ยวลำวงกัน บรรยากาศนะปีนี้นะ สงกรานต์ปี 2024 บ้านอ้อย วงดนตรีก็นี่นะสุทธิพงษ์ซาวเต็ม นี่เป็นระบบของสุทธิพงษ์นะตรงนี้ โอ้อย่างดีเลยมีแอร์ด้วย บรรยากาศนะ บรรยากาศสงกรานต์ปี 2024 นะครับบ้านอ้อยจังหวัดแพร่ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี จัดกันวันที่ 14 ปิดถนนกันเลยทีเดียว สงกรานต์ที่บ้านอ้อยบ้านเวียงนะครับ 2024 โอ้โห ทำเลย น้ำฉ่ำๆเลยโอ้โห กล้องเราสู้น้ำ สงกรานต์บ้านอ้อยบ้านเวียงนะครับ ทุกวันที่ 14 ของเดือนเมษายนนะก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีเลยปีหน้าจัดยิ่งใหญ่มีวงข้าวเปลือกมาด้วยนะครับ วงดนตรีก็ปีนี้สุทธิพงษ์ ซาวนะครับระบบเต็มระบบ ลำโพงระบบลำโพง SPM เอาละครับเติมวัตถุดิบกันแล้วนะครับ โอ้โหยกอย่างนี้ก็หมดเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้โหโดนน้ำเต็มๆแล้วกล้องเรา